ครับสวัสดีครับผมก็ไม่เจอผม MRiseeyou นะครับ เราก็มาอยู่กันในเกมโยกังยุทธภพครบสลึงนะฮะ ตัวลือองค์ชายนะฮะ เซิร์ฟเวอร์ใหม่นะฮะ หลังจากรวมเซิร์ฟความสัมพันธ์ระหว่างศิษย์อาจารย์มันจะขาดนะฮะ เชือกขาดระดับสาม อันนี้ระดับสามมันก็จะเลเวลยี่สิบห้านะ ตั้งแต่เลเวลยี่สิบห้าสิเลเวลยี่สิบห้าความสัมพันธ์หนึ่งร้อยนะฮะผมนะ แต่ตัวผมเนี่ยเลเวลสามสิบสองนะฮะ อ่ะ เอาเป็นว่าเรามารับภารกิจกันก่อนนะฮะ ได้สารสัมพันธ์ที่เหนียวแน่นนะที่ซอนอูนะฮะผม อ่า รับภารกิจนะฮะ ยืนยันนะฮะ ได้จะหายไปแล้ว ได้ความสัมพันธ์ไอเทมภารกิจจะหายไปจะกลายเป็นสารสัมพันธ์ระดับ เอ่อ ระดับสามนะฮะ ก็จะอยู่ที่ไอเทมใช้นะฮะ เมื่อคลิกขวาตัวละครที่เป็นศิษย์เรานะฮะ หรือว่าจะเป็นตัวไหนก็ได้นะฮะ ที่อยู่ในช่วงเลเวลยี่สิบห้าจนถึงสี่สิบห้านะฮะ ก่อนที่จะเป็นคลาสเออเปลี่ยนก่อนที่จะเปลี่ยนระดับศิษย์อาจารย์เป็นคลาสเป็นขั้นสองนะฮะ ซึ่งความสามารถพิเศษในตอนนี้นะฮะ อ่า เราตอบรับเลยนะ ความสามารถพิเศษในตอนนี้เนี่ยคือได้นี้จะมีความสัมพันธ์คือระดับสามก็จริงแต่ เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ นะฮะ เกือบจะระดับสองแล้วนะฮะ ถ้าเราอยู่ในช่วงเลเวลนี้เราไปเวลสักแป๊บนะฮะ เพื่อจะเพิ่มค่าอุทิศเนี่ยนะฮะผมมันจะกลายเป็นหนึ่งร้อยทันที ถ้าเลเวลถึงสี่สิบห้าเราสามารถเปลี่ยนเป็นระดับสองได้ทันทีนะครับผมนะ ส่วนผมนี่รักไก่แม่งทำได้แค่นี้คือขี้เกียจปั๊มนะ ปั๊มไม่ทันหรือว่าเวลไม่ทันเหมือนกันนะฮะ คือช่วงหลังๆเนี่ยไม่ค่อยมีเวลานะฮะ เออ เราก็จะพยายามทำคลิปทยอยทำคลิปนะฮะ ปั๊มเงินกันนะฮะ เอาเงินมาใช้นะฮะ อ่ะ นะฮะผม นะ เราจะเห็นได้ว่านะฮะ ความสัมพันธ์ก็จะเป็นระดับระดับล่าง เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ นะฮะ เกือบจะระดับ ระดับกลางนะ เออ ระดับกลาง ระดับสองคือระดับกลาง ระดับสูงคือระดับหนึ่งนะฮะ เออ นะ เราก็มาต่อที่ตัวที่สองนะฮะ มีสิทธิ์ตัวที่สอง เคารพอาจารย์สองนะฮะ เราก็ใช้ได้เหมือนกันนะฮะ นะฮะ คือศิษย์อาจารย์ไม่จำเป็นต้องเป็นอาชีพเดียวนะครับ นะฮะ อ่ะ กดได้นะฮะ เชื้อเชิญจากอาจารย์นะฮะ เชื้อเชิญรับลูกศิษย์นะฮะ เออ แล้วก็ตัวเรือของชายรับศิษย์ท่านนะฮะ อ่า ประมาณนั้นนะฮะผม ก็มีแค่อาชีพฮาริน พันกวางนะฮะ ที่มีสิทธิ์ได้ แต่ให้ท่าไม่ได้นะฮะ เออ นะฮะ ก็ประมาณนั้น แต่สายสัมพันธ์ให้กันเหมือนเดิมนะฮะ เหมือนกันทุกอย่างนะฮะ ไม่จำเป็นต้องมีอาจารย์หรือว่าศิษย์ที่เป็นอาชีพเดียวกันนะฮะ จังหวะนี้นะครับ ได้ทั้งนั้นนะ ก็การสายสัมพันธ์ก็ง่ายๆประมาณนี้นะฮะผมก็อย่าลืมกดไลค์กด ซับสไครบ์ ติดตามกันได้นะฮะ ผมจะพยายามทำคลิปปล่อยคลิปนะฮะ อยู่ทุกๆวันนะฮะผม วันนี้บ๊ายบายครับ